แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีความรักอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีของเขาใช่ หนูว่าถ้าเกิดว่าเขามีความรักจริงๆอ่ะก็อยากจะให้แบบว่ายินดีด้วยกันดีกว่าแล้วก็แบบสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทั้งหนูพี่ทีหรือว่ายูโรแต่ว่าสนับสนุนผลงาน หนูเหรอคะ ไม่มีเลยค่ะ ใช่โอ้โหหนูทำจากทำงาน7 วันเลยถามแม่ได้ ตอนนี้ไม่มีเลยเอาจริงเงียบกว่าแต่ก่อนอีก เปิดใจนะเข้ามาเหอะ <laughs> พร้อมอยู่แล้วโอ้โหเป็นสาวก็ต้องอยากให้มีผู้ชายมาจีบบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมี moment เหงาบ้างไหมคะทำงานแบบไม่มีใครแบบให้ระบายเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าเหงาไหมก็มีบ้างค่ะแต่ว่าเรามีเพื่อนไงส่วนมากจะอยู่กับเพื่อนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเพื่อนอาจจะพาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนไม่มีแฟนแต่เพื่อนอ่ะก็ชวนเราไปเหมือนกันเราก็เลยไม่ค่อยเหงาใช่